ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกๆคนเด้อ ตอนนี้กะน้อยพามาเที่ยวเมืองแจ็กสันเด้อพี่น้อง รัฐไวโอมิงเด้อ จะพาไปชม Yellowstone Park พาเลาะ downtown เมืองแจ็กสัน ไวโอมิง อยู่แจ็กสันจ้า พาเลาะ downtown ก่อนเด้อพี่น้อง ก่อนจะขึ้นไปอันน่ะ Grand Teton อ่า National Park แล้วก็สิเข้าอันน่ะ Yellowstone Park มาพาเลาะชมเมืองก่อนพี่น้อง เมืองน้อยๆงามดีพี่น้อง คนก็หลายหลายนี่ตื่นเช้าๆ อากาศเช้าๆ ฝนตกเมื่อคืนนี้snow ลงอากาศเย็นพี่น้องเอ้ย แต่ว่างามดีได้เมืองนี่งาม ทางหน้าน้อยนี่ก็สิเป็นอันอัน ski resort เด้อพี่น้องนี่ snow มันเป็นลงมาแต่เทิงเขาในบ่อนอ่าสกีคนมาเล่นสกี เมืองนี่คนมาเล่นสกีหลายหลายพี่น้องก็ อันเริ่มอากาศหนาวแล้วเขาเจ้าก็มาเล่นสกีกันคนมาแต่ต่างรัฐต่างเมืองหลายหลายเขาเจ้าก็มาพักผ่อนอยู่นี่ซ้ายมือน้อยนี่ก็จะเป็นโรงแรม มีโรงแรมมีที่พักหลาย คนก็check out สิเข้าไป Yellowstone Park เด้อพี่น้องนี่เขาเจ้ามาอันเบิ่งชมธรรมชาติอ่ามา vacation ช่วงโควิดก็คนก็มาพักผ่อนหลายอยู่ได้ อันนี้เมืองแจ็กสันอยู่ไวโอมิงเด้อพี่น้อง เมืองอันนี้เลาะ downtown พาชมเมืองน้อยๆให้เบิ่งเด้อพี่น้องพาเลาะพาชมวิวงามๆ เมืองน้อยๆเป็นจั่งใดเนาะเมืองเขาเจ้าแบบซี้เด้อ นี่เมืองอ่าแจ็กสันอยู่ไวโอมิงเด้อพี่น้อง งามดีอากาศดีมันติดกับอันน่ะอ่าอิหยังอันนี่นะอัน National Park อัน Grand Teton นี่นะพี่น้องเมืองน้อยๆ Grand Teton นี่เนี่ยทางหน้านี่ก็เป็นอ่าสกีบ่อนเขาเจ้ามาเล่นสกีพี่น้องบ่อนเล่นสกีหลายหลายพี่น้องนะอยู่แถวนี้นะ อากาศเย็นเย็นเนี่ยนะน้อยตื่นเช้าๆอากาศเย็นสดชื่นดีนะลมอยากลมแดวันนี้อยากลม เดี๋ยวพาเลาะเมืองเล็กน้อยแล้วก็น้อยสิพาไปเข้าไปอัน Yellowstone Park เด้อพี่น้องนะไปชมบรรยากาศ Yellowstone Park นำเข้าไป State Park อันน่ะ Grand Teton พาเลาะในเมืองเด้อพี่น้องเด้อเลาะเมืองแจ็กสันเป็นจั่งใดงามเด้อบ้านเมืองเขาเจ้าก็งามดีเด้อสะอาดสะอ้านดีเด้อพี่น้องเอ้ยนี่downtown มันก็จะประมาณนี้เด้อนี่น้อยก็สิมาแวะอ่านซื้อ coffee กันหาที่จอดรถไปซื้อ coffee แล้วก็สิพากันเดินทางต่ออ่า Starbucks looking for Starbucks พี่น้องอยู่ซ้ายมือนี่แหละ รถก็หลายหลายนี่เขาเจ้าก็มาแต่เช้าๆเขาเจ้า road trip ในพวกนี้เป็นพวกทัวร์หมดอันนี้นะ เขาเจ้าก็มา road trip กันเนี่ยแวะเอากินกาแฟอาหารเช้าแล้วเขาเจ้าก็สิเข้าไป Yellowstone Park คือกันพี่น้องนี่ นี่รถแถวนี้นะจะเป็นพวกอันมาเที่ยวหมดอันนี้นะ เขาเจ้าก็นอนพักผ่อนอยู่แถวนี้แหละ อยู่เมืองนี่แหละพี่น้อง เมืองมันน่าฮักน่าฮักดีเด้ คนก็บ่วุ่นวายปานใดนะส่วนหลายมีแต่พวกทัวร์พวกท่องเที่ยวพี่น้อง เมืองนี่ส่วนหลายมีแต่คนท่องเที่ยวมาแวะมาพักผ่อนอยู่นี่แล้วก็นี่แหละเขาเจ้าก็สิเดินทางไปต่อและเข้าอันอ่า Yellowstone Park พุ่นแหละพี่น้องก็สิตามตามกันไปแหละพวกนี้นะ นี่นะมีแต่พวกทัวร์มาเที่ยวทั้งนั้นเลยนี่นะ เจ้าก็เช้าๆตื่นเช้าเขาเจ้าก็มาหาซื้อกินอาหาร breakfast แล้วก็ซื้อกาแฟหยังแล้วก็สิพากันเข้าไป National Park เลยพี่น้อง เจอกันเด้อพาทัวร์เบิ่งเมืองเด้อพี่น้อง อู้มาแวะเบิ่งวิวนี่พี่น้อง มาแวะเบิ่งวิวนี่เด้องามแท้งามว่าพี่น้อง นี่บอน spot นี่เบิ่งเลี้ยวเข้าไป snow ขาวจูนพูนงามแท้งามว่า National Elk Refuge พี่น้องงามเด้ มันเป็นอึงบึงน้ำอยู่นี่นะพี่น้อง นี่นะ มันเป็นบึงน้ำหนองน้ำอยู่นี่งามงามนี่บึงน้ำแล้วก็เห็นวิวเข้าไปในพุ่น เดี๋ยวน้อยสิขับรถเข้าไปในในพุ่นเห็นบ่บอน snow หิมะขาวๆอยู่พุ่นพี่น้องนะเต็มเลยเทิงภูนะเมื่อคืนนี่ snow ลงฝนตกแล้ว snow ลงแห้งแห้งพี่น้องนี่ ขาวจูนพูนงามเด้ so beautiful snow หลายแท้หลายว่าพี่น้องพุ่นนะอู้งามขนาดเลยบึงตัวนี้ นี่บรรยากาศดีดีนี่เดี๋ยวเข้าไปตรงนี้ก็เป็นเมืองแจ็คสันเด้อนี่บอนสกี snow วังเมื่อกี้น้อยขับรถผ่านมานะ ภูเขาตรงนี้ขวามือนี่มันจะเป็นบ่อนสกีรีสอร์ททั้งนั้นเลยพี่น้อง นี่ชมวิวบรรยากาศดีๆ งามๆ เก็บวิวบรรยากาศดีๆ มาฝากพี่น้องเด้อ มาชมมาเบิ่งผ่อนคลายนำกันพี่น้อง ไผสนใจก็มา มีโอกาสก็มาเด้อพี่น้องเด้อ ไผอยู่ใกล้อยู่มอก็มาเที่ยวมาผ่อนคลายเด้อพี่น้อง Life too short, enjoy what you can เด้อพี่น้องเด้อ นี่งามงามดี มีโอกาสก็มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ งามหลาย วิวงามแท้งามว่านี่นะ ตรงนี้นะ beautiful พี่น้อง งามแท้งามว่า snow พุ่นนะ snow มันลงเมื่อคืนนี้นะ บรรยากาศดีดีพี่น้องเด้อ เดี๋ยวก็พาเดินทางต่อพี่น้องจ๋า ไปเรื่อยๆเด้อ เข้าไปจะผ่านขับรถผ่านเข้าไปอัน Grand Teton อัน National Park ตัวนี้นะ แล้วก็เข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็จะตัดไปเข้าไปใน Yellowstone Park เลยพี่น้อง น้อยก็จะไปพักผ่อนอยู่ Yellowstone Park จักสองคืนเด้อ แล้วก็สิขึ้นอัน ว่าอ่า Montana Glacier National Park แวะพาแวะชมวิวงามๆพี่น้อง จอดถ่ายรูปแป๊บหนึ่งพี่น้องเด้อ นี่งามหลายวิวงามหลาย snow ลงนะพี่น้องนะ วิวงามงามพี่น้องนี่ มาแวะเบิ่งทางนี่ Grand Teton National Park Grand Teton งามดีพี่น้องนี่พะนะวิวงามงาม snow ลงใหม่ๆ snow ลงเมื่อคืนนี้หิมะลงหลายหลายนี่ อากาศเย็นเย็น นี่สิตรงไปพุ่นแหละขับไปมุ่งหน้าไป Yellowstone Park มันสิติดกันเด้อพี่น้องทางนี่ อันนี้ Mountain นี่ภูเขาตัวนี้มันสิเป็นอัน Grand Teton อันตัวนี้นะเข้ามา Grand Teton National Park แล้วเด้อพี่น้องเด้อ อ่าซ้ายมือนี่จะเป็นภูเขาอัน อัน Teton เด้อพี่น้องเด้อ เจอกันอยู่อัน ต่อวิวจุดต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ น้อยจะอ่าติดตามคลิปต่อไปเด้อ มันจะหนทางมันจะยาวไปอีกพี่น้อง คลิปมันจะยาวเกิน น้อยก็จะขออ่าหยุดเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วฝากติดตามต่อไปเด้อ เดี๋ยวจะไปทำอาหารไปทำกับข้าวกินอยู่ใน park บ่อนไปแวะอีกจุดหนึ่งต่อไปพี่น้องมันจะมีงามๆมีหนองน้ำงามๆมันมี lake หลายหลายอยู่ใน park ตัวนี้นะพี่น้อง lake อันมันจะมี lake หลายเด้อ จะแวะแวะแวะพาชมวิวไปเรื่อยๆพี่น้อง อ่าโอเค see you next stop เด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศดีๆงามๆพี่น้องเด้อชมไปนำกันเด้อพาเบิ่งธรรมชาติวิวงามๆพี่น้อง